สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะณนาทีนี้ เราต้อง ขยาย พืชสมุนไพรของเราไว้เยอะๆเราว่าจะต้มยำกินทุกวันเนี่ย เนี่ยเราจะไปขุดกระชายมาเดี๋ยวเราก็จะขยายไป เยอะๆหน่อย ตะไคร้ด้วยเราก็จะขยายไปขุดมาหลังบ้านนะเนี่ย ส่วนกระชายนี้เอาแค่หม่องตรงนั้นบริเวณนั้นที่เราขุดมานะ เราก็ ปลูกไว้หลายหม่องจิ้มไว้ จิ้ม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 เขาก็ขยาย เนี่ยอันเนี้ยปลูกในตะกร้า นี่ก็กระชายจะตัดใบออกหรือไม่ตัดก็ได้นะ เขาก็จะแตกมาอย่างเงี้ย โอ้โหลืมเอานี่ออก นี่ตำลึงที่ปลูกจากเถา นี่ด้วย กระชายจิ้มจิ้มไว้ เห็นไหม ไม่รู้อะตอนนี้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วครับท่าน ไม่รออะไรใดๆทั้งสิ้น ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะจ๊ะทุกคน อะไรที่เขาแชร์แชร์มาเนี่ย ทำตามได้เลย ถ้ารู้สึกว่ามีอาการนะ เราก็ทำตามเขาได้เลยอ่ะ เดี๋ยวกัน นี่ด้วยเราก็จะขยายขาด้วย ต้องขยายเก็บไว้เยอะๆเลยตอนเนี้ย เอาเนี่ยจิ้ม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  เขามีรากมาแล้วเห็นไหม กระชายขาว นี่ ดินพวกนี้เป็นดินที่เรา ไอ้นั่นไว้ ผสมดินปลูกไว้ตอนที่เฮียเราช่วยทำ เราก็เอามาจิ้ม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 แค่นั้นเอง ไปไหนจ๊ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราก็ จับใส่จับใส่ โอ้ย ไม่รู้อ่ะ รู้สึกอันตราย รู้สึกมัน อันตรายมากๆ ดูแลตัวเองกันเด้อพวกเรา พยายาม เห็นไหม เนี่ย มีรากอยู่แล้ว จิ้มลงไปเลย จิ้มแบบง่ายๆ หรือจะเอาดินมากลบก็ได้ ขยายไปหม่องนู้นหม่องนี้ เอาไปจิ้มไว้ทั่วๆเอา เดี๋ยวก่อนเราเราไม่ถนัด พยายามดูแลตัวเองดีๆเด้อ เป็นคนที่ ใส่ถุงมือแล้วไม่ค่อยถนัด นี่คือเรื่องจริง เวลาทำสวนเนี่ย ไม่ค่อยจะถนัด เกี่ยวกับการใส่ถุงมือเลย เออ เนี่ยอย่างเงี้ย เอาไปปลูกตรงไหนก็ได้ไปจิ้มไว้ตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวขอดินตรงนี้ก่อนแล้วกัน ใส่ไป นี่ เดี๋ยวเขาจะแตก ลงหัว อยากให้ เงาให้หัวเขาใหญ่ๆก็ใส่ปุ๋ยคอกไปแต่ส่วนมากเราก็มีน้ำหมักของเรานะ สารพัดน้ำหมักอะเราก็จะใส่น้ำหมักของเรานี่แหละ เอาอีกต้น เนี่ยอย่างเงี้ยมีรากแล้ว กระชายขาว ต้านโควิดก่อนตอนนี้ สิ่งที่ จะทำให้พวกเรารอดคือไม่ประมาท อย่าประมาทเด็ดขาดเลยตอนแรกก็ไม่ค่อยกลัวนะ ตอนนี้กลัวแล้วบอกตรง วัคซีนก็ยังไม่ได้ฉีดสักเข็ม ยังไงก็ ต้องดูแลสุขภาพตัวเองไปก่อนนะตอนนี้ เอา ใส่อีก เติมน้ำใส่ ใส่อีกต้นหนึ่ง เอาต้นนี้ จิ้มเข้าไป มีรากแล้ว ตอนแรกก็ ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากเลย ปลูกไว้ ทำน้ำยาป่ากิน พอมารู้ตอนนี้นะต้องรีบขยาย มันช่วยได้จริงๆ สมุนไพรบ้านเราเนี่ยช่วยได้ เรียบร้อยแล้ว ส่วนพวกนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไป ปลูกนี่ด้วย เอาไปจิ้มไว้หม่องไหนก็ได้ที่มีดินนะ หรือจะปลูกเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ตรงนู้นด้วย เดี๋ยวหาที่มันต้นเล็กๆเนี่ยเอาต้นเล็กๆเนี่ย นี่เดี๋ยวจะเอาต้นเล็กๆเนี่ย เนี่ยไปใส่ตรงนู้น นู่นรองไว้ละ เก็บง่ายเลยนะ เนี่ย มีหัวนะ มีเง่า เห็นปะ เง่าพวกเนี้ย เอาไปจิ้มไว้ตรงไหนที่มีดิน แยกไป นี่ ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะพวกเรานะประมาทไม่ได้เด็ดขาดเลยนะจะบอกให้ คนรู้จักเราตอนนี้ยังไม่ได้ข่าวเลยเป็นไงมั่ง ฉีดซิโนแวคไปแล้วสองเข็มอ่ะ ยังลงปอดเลย เฮ้ยรอฟังข่าวอยู่ตลอดเลยนี่ เอ้าเดี๋ยวไปลงตรงนู้น อันนี้อันนี้ลงไอ้นี่ก่อน ตะไคร้ เนี่ยพวกเครื่องต้มยำเนี่ยต้มยำกินมันทุกวันเลยจริงๆ พวกเรานะ หาต้มยำ ทำกับข้าวอ่ะ ทำกับข้าวอ่ะต้มยำกินเข้าไป ขยายไป ตัดอีก ไปเอาตะไคร้หลังบ้านมา ขยายมันอีก ขาก็เต็มหลังบ้านก็เยอะอยู่ เราก็มาขยายในกระถางนี่แหละ เนี่ย ได้หลายต้นอยู่ เมื่อไหร่มันจะไปจาก โลกนี้ทีมันก็ไปไหนไม่ได้เหมือนไข้หวัดใหญ่เห็นเขาบอกนะ มันก็จะอยู่กับเราอย่างนี้แหละ บ้านใครมีดินอะไรก็ใช้ใช้ไปนะจ๊ะ หรือใครจะมาผสมผสมนู่นผสมนี่ก็แล้วแต่มีหลายสูตรนะดินน่ะที่ผสมอ่ะ มันแล้วแต่เลย ดินร่วนซุย ตะไคร้ก็จะแตก หัว แตกกอออกเยอะหน่อย พวกดินร่วนซุย คือพยายามให้ดินร่วนซุยเข้าไว้ใครจะ ทำอย่างนี้เอียงอย่างนี้ก็ได้นะ หรือใครจะจิ้มลงไปก็ได้ปกติเราไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการวางเอียงหรืออะไรส่วนมากเราก็ทิ่มทิ่มของเราเงี้ย มันก็แตกหน่อดีมันก็แตกหน่อได้อะมันก็แล้วแต่นะ คือใครจะไปวิชาช่องไหนก็แล้วแต่คือแล้วแต่เลยแล้วแต่สะดวก ไม่จำเป็นต้องมาทำตามเราด้วย ส่วนมากเราก็ทำแบบนี้เราเป็นคนที่ปลูกอะไรแบบง่ายๆมาก เนี่ย เอาดินมากลบ กดให้แน่นๆ เราก็จะได้ตะไคร้ อีกเยอะๆนาทีนี้ปลูกไว้เถอะ ดูแลตัวเองด้วย อันตรายจริงๆ อยู่ให้รอด ปลอดภัย หลายคนเสียชีวิต เพราะโควิดเยอะมากเลยอ่ะโอ้ยตาย น่าสงสาร อืม ตายไป เราไปถอนมาตะไคร้อ่ะ หลังบ้านขยาย อืม ข่าเหรอ ค่ะส่วนมากปลูกในกระถางแบบนี้มันก็จะแบบ นั่นง่ายหน่อย ดูแลง่าย ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆ เดี๋ยวค่อยจัดใหม่นะจ๊ะ เอียงแล้ว กระถางนี้มา อันนี้เราจะปลูก ข่า อืม ใส่มาหน่อยดิ อันนี้ข่า ขิงข่าเงินข่า เอาข่ามาก่อน ขอแบ่งข่ามาหน่อยจี้ สู้กันต่อไปพวกเรา พยายามดูแลให้มันดีๆเลย ประมาทไม่ได้เด็ดขาด โอ้ย นี่ ข่า เห็นไหม เอามาวางไว้ เราเอามาหมกหมกไว้ในกระถางเล็กๆอ่ะ เนี่ย ตัดออกได้ รากเขาเนี่ยตัดออกได้นะ มะกงมะกรูดปลูกกันเข้าไป ดีนะเรามีมะกรูดอยู่แล้ว ใบมะกรูดเนี่ย คือเครื่องต้มยำอ่ะใช่ปะ ขิงข่าตะไคร้เออใบมะกรูด อันเนี้ย อย่างเงี้ยมันจะขึ้นไหมเนี่ย ไม่น่าขึ้นนะไม่มีรากนะ เราสามารถตัดได้นะ นี่ เนี่ยตัดแบบเนี้ย ตัดให้กุดๆแบบนี้ได้นะก็ทิ่มลงไปเลย จากประสบการณ์สิบปีของเราในการปลูก ไม่มีปัญหา ตัดได้ รากเลิก บอกแล้วจากประสบการณ์สิบปีที่ปลูกมาเนี่ย ไม่มีปัญหานะจ๊ะ ฝังฝัง เอาแบบง่ายๆ อืม เพื่อสมุนไพร ต้องปลูกไว้ ตอนแรกไม่ได้ใส่ใจว่าจะขยายเลยนะ พอโควิดมันระบาดเยอะๆเยอะๆหนักเข้าหนักเข้า ต้องขยายแล้วจะได้มีกิน ใครมีดินอะไรก็ใช้ใช้ไปนะดินน่ะ มียี่ห้ออะไรก็ใช้ไปเลย เดี๋ยวค่อยมาบำรุง ดินถุงบ้านใครธาตุอาหารไม่ดีปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นไม่งอก เราก็มาบำรุงเอา นี่เสร็จแล้วก็รดน้ำ ได้ละ อืม ค่ะกระชายตะไคร้ นี่เดี๋ยวเราจะทำไอ้นี่ อึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ นี่ มองนี้ นี่ เดี๋ยวเราเติมดินเทไปเลยดินน่ะ เทไปเลยดิน เทไปงี้แหละ เอาให้เยอะๆเอาให้เต็มๆได้ เนี่ยดินเปียกด้วยเนี่ย นี่ เทนี่อีก เฮ้ย เดี๋ยว นี่ดินเปียก เดี๋ยวไปเอามาใหม่ เราแพ้ ดูดินไปก่อน มองดินไปเพลินๆเนี่ย ไม่ดูอะไรดูดิน จะเอาดินมาเติม อืม เอ้ยแกะดินก่อน เอาให้เต็มๆเลยดินเนี่ยใส่ไปจะ ใช้เนี่ย ฝาชีเนี่ย นาทีนี้ขยายไปเยอะเลย ปลูกอะไรก็ขยายเลย นี่ นี่ เยอะปลูกกระชาย เนี่ยสองกระจาดเนี่ยปลูกกระชาย มนุษย์ พวกเราเป็นมนุษย์ ที่ต้องปรับตัว นี่มีมีรากกันป่ะ มีรากก็จิ้มได้ ตัดรากออกได้นะจ๊ะ เหลืออยู่หน่อยนี่เหลืออยู่แค่นี้ได้แล้ว นี่ เดี๋ยวงอกหัวออกมา กดดินให้แน่นๆ นี่เห็นป่ะอันไหนมีรากก็ หมุนหน่อย ใส่ปะ ปลูกกระชายไป มีฤทธิ์ช่วยต้านไข้หวัด ช่วยต้านเชื้อไวรัสได้เป็นอย่างดี เราจะตัดก็ได้นะหรือไม่ตัดก็ได้นะ ไอ้นี่เห็นปะ เอาไปลงกระถางอย่างนี้ก็ได้อะเนี่ยอย่างเงี้ย กระถางแค่นี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยจัดใหม่ แต่แค่บอกว่าเออ มันปลูกแบบไม่ยากขยายไม่ยาก เขาลงหัวไม่ยากถ้าเราบำรุงดีๆ ใส่ปุ๋ยหมักให้เขา ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นปะ เขาจะมีเง่ามีหัวออกมา แล้วเขาก็จะแตกหน่อ ตรงนี้ออกมาอีก แล้วก็จะแตกออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เวลา สังเกตว่าถ้าต้นเขาโทรมนะ ใบเขาโทรมแล้วก็เหลืองนั่นคือเขาลงหัวแล้วนะ ตอนแรกไม่รู้นะเห็นใบโทรมๆนึกว่าเขาตายนะไม่ใช่ ถ้าใบเขาเหลืองโทรมแสดงว่าเขาลงหัวแล้ว นาทีนาทีนี้ ปลูกกันเข้าไปพวกเราขยายพันธุ์เข้าไป ต้อง รีบต้อง เร่งนะฟ้าทลายโจรเราก็เพียบเลยตอนนี้ พวกพืชสมุนไพรตอนนี้ ขยายไว้เยอะๆ อืม อันนี้ไม่ตัด เดี๋ยวหม่องนี้จะตัด เนี่ยอย่างเงี้ย นี่นะ เห็นปะเดี๋ยวเราจะตัด ให้เหลือแค่นี้ นะ เหลือแค่นี้นะจ๊ะ นี่ จิ้มได้ว้าย เบาๆมือเบาๆมืออย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบเรา ให้เบาๆมือ แต่จากประสบการณ์สิบปีแล้วถ้ามันมีรากติดมาแบบเนี้ยทิ่มๆเผินมันก็ติด อืม นะ หมุนหน่อยหมุนหน่อย เนี่ย มีราก จิ้มเข้าไป โอ้บางทีก็ได้ข่าวนู่นนี่แล้วรู้สึกเศร้าใจเหลือเกิน คนใกล้ตัวติดโควิดอาการไม่ค่อยจะดี ภาวนาขอให้รอดปลอดภัยแค่นั้นเอง จริงๆนะขอให้ปลอดภัยเถอะ ระหว่างเช่นนั้น รู้จักกันมานานตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้ว อย่าเป็นอะไรก็แล้วกัน พวกเราเองก็เหมือนกัน ชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นกันไป หลายคนท้อเหนื่อย เราเองก็เช่นกัน เราเองก็เหนื่อย เราก็ท้อนะไม่ใช่ไม่ท้อ แต่เราไม่ถอย <laughs> จริงๆเราท้อ บางทีเราเหนื่อยอะใช่ป่ะเราก็ท้ออ่ะบ่นด้วยบ่นนู่นบ่นนี่บ่นเป็นหมีกินผึ้งเราอ่ะ แต่ในเมื่อ คนอื่นเขาลำบากกว่าเราเยอะแยะ เขาต่อสู้ดิ้นรน คือแบบ ดิ้นรนมากกว่าเราเป็น ร้อยเท่าพันเท่า มันทำให้เรามีกำลังใจไง ลุกขึ้นสู้ต่อ เพราะฉะนั้น สู้ต่อไป เรียบร้อยละ เนี่ย แค่นี้ เสร็จเรียบร้อย รอดูต่อไป เดี๋ยวเราก็จะค่อยขยับโน่นนี่นี่นั่น ปล่อยให้รกไปก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ โอ้ย สู้กันปอดต่อไปอย่าท้ออย่าถอย เราไม่มีอะไรละเราเป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละ ตอนเนี้ย ไปละ อย่าประมาทกันเด้อดูแลสุขภาพด้วย เดี๋ยวเราก็ต้องทำสวน ทำนู่นทำนี่เหมือนเดิมตัดนู่นปักนี่ปักนี่ปักนั่นอยู่นั่น ขยายไปเรื่อยๆ งานเยอะด้วยแค่นี้นะ